สวัสดีครับ ท่านผู้รับชมช่องนี้ทุกท่านเนาะครับ มื้อนี้ออกมาตกปลาคือเก่าครับ ทั้งข้างก็มีนักตกปลาเนาะครับ มื้อนี้เพิ่นพาครอบครัวเพิ่นมาครับ ทางนั้นครับ ก็มีคันตะกร้อหน้าดินเนาะครับ แล้วเพิ่นก็นั่งหลิว ฝั่งของเฮานี่ก็นั่งหลิวครับ มื้อนี้ใส่คันระยะ 3 เมตรคือเก่าครับ เพราะว่ามีคันเดียวครับ เหยื่อก็ขนมปังครับ มานั่งตกปลาขาวเนาะครับ ก็หลังจากประกอบอุปกรณ์อิหยังต่างๆ เสร็จก็ลงมานั่งได้จักคราวนี่แหละครับผม มาลุ้นกันครับผม มื้อนี้สิเป็นจั่งใดเนาะ สิได้ปลากลับบ้านบ่เนาะครับ หรือสิจั่งใด แต่ว่าทางนั้นเพิ่นก็เห็นเพิ่นได้ปลาขาวไปแน่เนาะครับ ช่วงกำลังนั่งประกอบอุปกรณ์ต่างๆ เดี๋ยวจั่งใด เดี๋ยวจั่งไปพุ้นละครับ เลาะๆ กลับพุ้นละครับ จั่งไปเข้าเบิ่งปลากับเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งว่าเพิ่นเป็นจั่งใด สภาพหนองมื้อนี้ก็เงียบเหงาครับ มื้อนี้บ่มีผู้ใดมาเนาะครับ มื้อนี้ก็มีอยู่สองนักตกปลา มีผมกับเพิ่น มื้อนี้หมู่ตะกร้อหน้าดินเพิ่นไปทางใดเบิดบุครับ บ่รู้คือกันครับ มาลุ้นกันครับผม ครับ ปลาขาวตัวแรกครับผม มาแล้วครับ นั่งท่ากันโดนเติบครับ ก็รอกันมาพอสมควรเนาะครับ กับปลาขาวตัวเมื่อกี้ครับ ก็เดี๋ยวลงไปใหม่แล้วครับผม เดี๋ยวจั่งมาลุ้นกันครับ สิเป็นจั่งใดเนาะครับ เอา มาอีกแล้วครับ หลังจากเงียบไปโดนครับ ปลาขาวเจ้าเก่าครับ ปื๊ด ตัวนี้แหละครับ งาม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  พอดีละ งาม สมหนางบ่ ครับ ปลาขาวน้อยครับ แมน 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 อี สร้างว่า เห็นเนาะครับ มาอีกแล้วครับท่าน เก็บไปเรื่อยๆ ครับ สะสมแต้มครับ ตัวนี้ก็เอาไว้เกี่ยวชะโดก็สิงามอยู่เด้อครับ แต่มื้อนี้ผมบ่เกี่ยวครับ มื้อนี้คร้านครับ โอ้ เอาอีกแล้วครับ พุ้นนะครับ คันโกงคงนงครับ พ่อแม่พี่น้อง ได้ปลาแล้ว ได้ปลาแล้วมื้อนี้ แม่ได้กินลาบปลาขาวแล้วครับ กับผักสดอยู่บ้านเนาะครับ ไปลาบให้ยายครับ ยายลาวคือสิดีใจครับผม เริ่มมาเนาะครับ หลังจากที่นั่งทานเบิดมื้อครับ ในที่สุดเขาก็มาครับ เริ่มมาแล้วครับ เจ้าเก่าครับ ปลาขาวครับ มื้อนี้แม่ได้ลาบแท้ครับ กับผักสดอยู่บ้านเนาะครับ มื้อนี้ครับ ครับผม โอ้ มาดิ้นดีแท้ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ โอ้ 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 ผมสายหวานครับ ผมสายหวาน เอาครับ ยอมแล้วครับ ตัวนี้ยอมแล้ว มื้อนี้ยายต้องได้กินลาบปลาครับผม โอ้ หลุดว่ะ โอ้ พลาด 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 พลาดครับ หลุดไปแล้วครับ เอาไหมครับ เอาไหมครับ เอาอีกแล้วครับผม มาละ ผมก็ว่าอยู่ครับ กินบาดเผลอครับ ปลานี่ครับ เผลอยามใดนี่เอาโลด จักเป็นเพราะส่ำใดครับ เอา ปลาขาวครับ เดี๋ยวจะได้ฝากไว้ให้ยายเพิ่นครับ ให้เพิ่นลาบ โตกระเพาะบ่ดีเนาะครับ ก็เอา เริ่มมาครับ มาอีกแล้วเนาะครับ ปลาขาวเจ้าเก่าครับ ควรเถียงกันแล้วครับ สองคนครับ จักเป็นเพราะส่ำใดครับ เสียหน่อยเพิ่นจ่มมาซั่นครับ ควร โอ้ มื้อนี้ปลาเพิ่นกินครับ โอ้ เอาซะรถหวา เอา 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 จังใดจังไปเบิ่งกันครับ ของเฮาแบบนี้เนาะครับ โอ้ ยากนำเอฟซีเพิ่นเนาะครับ ทั้งปลาเจ้าของก็ยากอยู่ เอา มาแล้วครับ มาแล้ว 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 นะครับผม ปลาเข้าเป็นช่วงๆ ครับ ก็มาเรื่อยๆ เนาะครับ ก็บ่เหงาครับมื้อนี้ครับ แต่ว่ามื้อนี้เอฟซีเพิ่นหักยังยากครับ เพิ่นให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้อยู่บ่เซาเนาะครับ เอฟซีเพิ่นก็ได้ครับ เฮาเป็นครูบาอาจารย์ก็ต้องให้เฮ็ดให้เพิ่นคือว่าครับ ครับ ก็มื้อนี้ ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะครับสิได้กลับละปลามันนี่ก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ เมื่อกี้แบตเบิดเนาะครับแบตจะเบิด ก็เลยได้ชาร์จแบตแต่ว่าหมู่เพิ่นก็ได้คือกันครับบ่พื้นว่ามื้อนี้ครับเดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่ง หมู่เพิ่นครับทางไปก็ยากยากดอกครับ คุณครับโอ้ไต่เขาครับคันผมบ่เป็นนักปีนเขามาก่อนนี่จะบอกโลดครับ
ว่าปินตกแท้
อันเสียหน่อยเป็นจังไดครับมื้อนี้ครับ
ได้เยอะครับ
โอ้ ใส่ครับอีกผู้หนึงอัน โอ้เพิ่นผู้นี้เพิ่นได้ปลาโดเนาะครับใส่อันเสียหน่อยมาวัง บ๊ายบายอันได้ปลาอะไรมันเด้ ยกกระชังปลาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งด้วยครับ โอ้นี่เนาะครับขนาดว่าเพิ่นมา
อยากยกเลย
มาลุ้นๆหมู่มาสวยๆมาค่ำๆเออมาบ๊ายบายมาบ่ายเท่าใดก็
มาบ๊ายบาย
บ่าย 3แม่นบ่
ไป เออ
เออเพิ่นมาบ่าย3ครับตอนนี้ก็ประมาณ จักโมงดอกจักโมงวะ5 โมงครับตอนนี้5 โมงครับ
ไปครับมื้อโชคดี
สิได้พากันกลับแล้ว อีกผู้หนึงหันเพิ่นก็ได้ปลาหลายเติมแล้วครับเพิ่นได้ปลาบาง2 โลกว่าครับ
มื้อมัน มื้อมัน
เอามือจังพอกันไหมเนาะครับเสียหน่อยครับ
ไปครับ
ครับขออนุญาตด้วยครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะครับแล้วก็ ให้กำลังใจผมเรื่อยมาเนาะครับขอบคุณครับมีหยังก็คอมเมนต์ไว้ครับ